หนุ่มชาวบ้านวัยฉกรรจ์คนหนึ่ง ไปสมัครเป็นคนตัดฟืนให้กับเถ้าแก่ของหมู่บ้าน ในวันแรกของการทำงาน เขาเดินเข้าป่าด้วยความมุ่งมั่น วันนั้นเขาตัดต้นไม้เพื่อทำเป็นฟืนได้ถึง ยี่สิบ ต้น เย็นวันนั้นเถ้าแก่ได้แสดงความชื่นชมเขา เพราะเขาสามารถตัดต้นไม้ได้มากที่สุดในบรรดาคนตัดไม้ด้วยกัน เขาภูมิใจและคิดว่าเขาจะต้องทุ่มเททำให้ดีขึ้นอีกในวันรุ่งขึ้น เขามุ่งหน้าเข้าป่าเพื่อตัดต้นไม้แต่เช้า จนถึงเย็นนั้นเขาตัดต้นไม้ได้ สิบแปด ต้น แต่เถ้าแก่ก็ยังชื่นชมในความตั้งใจของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเริ่มทำงานเช้ากว่าเดิม ด้วยความทุ่มเทและมุ่งมั่นกว่าเดิม ตัดต้นไม้จนแทบจะไม่ได้พัก แต่ปรากฏว่าถึงตอนเย็นเขาตัดต้นไม้ได้เพียงแค่ สิบหก ต้นเท่านั้น เขารู้สึกเศร้าใจมากที่ทำงานเต็มที่แล้ว ทุ่มเทกว่าสองวันแรกด้วยซ้ำไป แต่ก็กลับทำไม่ได้ดี เขารู้สึกผิดก็จึงเดินไปขอโทษเถ้าแก่ หลังจากได้รับการขอโทษแล้ว เถ้าแก่ก็ถามคนงานหนุ่มตัดไม้คนใหม่ว่า เธอลับขวานครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คนตัดไม้คนใหม่ตอบว่า เขาไม่ได้ลับขวานเลย เพราะแค่ตัดต้นไม้ให้ได้ตามที่ต้องการก็แทบจะไม่มีเวลาพักแล้ว เถ้าแก่สอนเขาว่า ถ้าหากเธอเสียเวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อลับขวานให้คมอยู่เสมอ เธอก็จะตัดต้นไม้ได้มากกว่านี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เธอจะเหนื่อยน้อยกว่านี้ด้วย ความสำเร็จไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความตั้งใจและการทุ่มเทเท่านั้น แต่ต้องการการพัฒนาด้วย